และนี่ก็เป็นสะพานพระราม9นะครับเก่านะครับ ด้านซ้ายพญานาคหรือว่ามังกรนะครับตรงนี้นะครับ ฝั่งละ2ตัวนะครับ ด้านซ้าย เชื่อมต่อถนนพระราม2นะครับเป็นสะพานซ้อนสะพาน ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ YouTube Bao Rin นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นทางด่วนนะครับ ขึ้นมาจาก หัวลำโพงนะครับ กำลังจะไปทางดาวคะนอง จะไปลงพระรามที่2นะครับ มา ขึ้นสะพานพระราม9กันนะครับ วนขวานะครับดาวคะนองถ้าวนซ้ายก็ท่าเรือบางนา ดินแดงนะครับ มาทางนี้นะครับดาวคะนองออกซ้ายก็พระราม3บางโคร่นะ ก็มาขึ้นสะพานพระราม9นะครับ มาอัปเดตการก่อสร้างให้พี่น้องดูกันนะครับ และนี่ก็เป็นสะพานพระราม9นะครับเก่านะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสะพานคู่ขนาน นะ มาวันนี้เราจะเห็นว่า ดูโล่งๆนะครับตัวสะพานนี่ ตัวเครนด้านซ้ายนะครับเขาก็จะ ขยับลงแล้วนะครับเพราะว่าด้านบนเขาทำเสร็จแล้วนะ สำหรับ ตัวสะพานคู่ขนานนะครับ เป็น พญานาคหรือว่ามังกรนะครับตรงนี้นะครับ ฝั่งละ2ตัวนะครับ ด้านซ้ายนะ ถือว่าน่าจะเสร็จแล้วนะฮะเรามองไปด้านซ้ายก็จะเห็นมีรถวิ่งนะด้านซ้ายนู่นนะ รถก็ขึ้นมาวิ่งได้แล้วนะครับ แต่เป็นรถของคนงานก่อสร้างเขานะ ก็มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ มาส่งของนะครับส่งของเสร็จก็ มาขึ้นทางด่วนกลับนะครับลงไปลงพระราม2นี่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับ <laughs> ฝั่งทางด้านนี้ก็จะ เชื่อมต่อถนนพระราม2นะครับเป็นสะพานซ้อนสะพานกันเลย เป็นสะพาน 2-3 ชั้นกันเลยนะครับตรงนี้ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้พี่น้องดูกันเรื่อยๆนะครับหวังว่าคงจะไม่เบื่อกัน นะครับ สำหรับถนนพระราม2กับสะพานคู่ขนาน สะพานพระราม9นะครับ ดูรถฝั่งขาเข้านะครับก็ จะเยอะนะ ฝั่งขาออกก็ เริ่มจะติดกันแล้วนะครับนี่เห็น หางแถวนะครับไม่รู้ว่าติดหรือว่าอะไรนะครับข้างหน้านี้ มาทางนี้เขาก็ทำเสานะครับนี่เขาก็ขึ้นเสามา ทั้งสองฝั่งของสะพานที่วิ่งอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นสะพานซ้อนกันมานะครับจาก สะพานพระราม9นะครับ ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงพระราม2กันเลย นะ บรรยากาศบนทางด่วนนะครับตอนนี้ก็เป็นขาออกนะ ออกจากทางด่วนนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นทางขึ้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางลงทางออกนะครับ ออกไปลงพระรามที่2นะครับ ดาวคะนองก็ออกซ้ายไป แล้วก็วนขวานะครับ สมุทรสาคร พระราม2ก็ มาทางขวาแล้วก็วนซ้าย นี่นะครับ ถนนพระรามที่2 ภาพก็อาจจะมืดหน่อยนะ ลงทางด่วนมานะครับก็ เป็นพระราม2ขาออก มุ่งหน้าไป บางขุนเทียนนะครับ สมุทรสาคร ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับฝั่งทางนี้ สำหรับ ทางยกระดับถนนพระรามที่2นะครับ ดูแล้วดูอีกนะ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับ บางจุดก็ยังไม่คืบหน้ามากเท่าไหร่นะครับบางจุดก็ ทำด้านล่างไปแล้วเหลือแต่ด้านบนนะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วนะ บรรยากาศของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่18มิถุนายนนะเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะ กลางปีกันแล้วนะครับปี66ก็เข้าสู่หน้าฝนนะครับ แต่ฝนก็ยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะในกรุงเทพ ก็นำมาฝากกันเป็นประจำเลยนะครับสำหรับบรรยากาศถนนพระรามที่2นี่ด้านซ้ายนะครับโรงพยาบาลบางมดนะ ด้านขวาก็สน.บางมด ตอนนี้ก็เข้าเขต บางขุนเทียนนะครับ เดอะไบนะครับห้างเดอะไบ ด้านซ้าย ท้องที่สน.ท่าข้ามนะครับนี่ ถ้าใครจะไปห้างบิ๊กซีเซ็นทรัลนะครับก็ต้องออกซ้ายไปนะตรงนี้นะครับ บิ๊กซีท่าข้ามเซ็นทรัลนะครับออกทางคู่ขนานไป ถนนก็โล่งๆนะครับขับสบายๆ ถนนพระราม2ขาออกนะครับ กว่าจะเสร็จ สิ้นการก่อสร้างนะครับก็ต้องใช้เวลากันอีกหลายปีกันเลยทีเดียว จน บางคนเขาก็บอกว่าเป็นถนน7ชั่วโคตรกันเลยนะครับถนนพระรามที่2ก่อสร้างตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ยังติดตาม เป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดนะครับ สวัสดีครับ